สวัสดีค่ะเพื่อนชาวราศีกุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะก็จะมาทำนายดวงชะตานะคะของคุณก็จะเป็นประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นคอนเทนต์เรื่องของการเงินการงานสุขภาพความรักคนในครอบครัวนะคะอ่าเดี๋ยวนะ อืมก็ต้องขออภัยที่ทุกคนนะคะมาล่าช้าวันนี้ก็วันที่หกเอ่อหกมกราคมแล้วเดือนธันวาที่ผ่านมาไม่ได้ออกเพราะว่าคิวยาวมากนะคะจนถึงเดือนมกราคือคิวยาวไปถึงวันที่ สิบสาม สิบห้า แล้วนะคะช่วงกลางเดือนแล้วนะคะขออภัยด้วยแต่ก็จะพยายามมาให้เร็วที่สุดตอนนี้คืออยู่โรงแรมนะคะอยู่ต่างจังหวัดที่ภาคเหนือเพราะฉะนั้นอาจจะแบบได้ยินเสียงลูกสาวเจ้าตัวเล็กก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่ะเราขอแนะนำตัวเองเนาะถ้าใครอยากจะรู้ว่า นีน่านี่เป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่ เว็บไซต์ nina tarot online dot com ได้เลยนะคะหรือว่าสนใจอยากจะดูดวงนะคะแบบส่วนตัวคือ แอด nina tarot มาได้เช่นเดิมนะคะมาดูที่พลังงาน Oracle อืม นะคะ ใบนี้นะคะแนะนำการดำรงชีวิตของคุณว่า ไม่ต้องควบคุมอะไรแล้ว ปล่อยการควบคุมให้มันไปตามจังหวะของมัน ให้มันเป็นไปตามทิศทางของมันเองไร้การควบคุม เราไม่ต้องควบคุมอะไรแล้วปล่อยวางค่ะปล่อยไปเลยอะไรประมาณเนี้ยท่านบอกมาแบบนี้นะอืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ราศีนะคะจะมีราศีมังกรมีนแล้วก็ตุลนะคะสามราศีนี้นะคะที่จะมีบทบาทเรื่องราวชีวิตของคุณนะคะเลขที่ เป็นมงคลในเดือนนี้ของคุณจะเป็นเลขหกเลขเก้าแล้วก็เลขสิบ นะคะ หก เก้าแล้วก็สิบ อ่ะมาดูที่ไพ่พระพุทธเจ้ากันบ้างเนาะ ไพ่พระพุทธเจ้านะคะใบแรกนะคะบอกว่า อืม สิ่งสำคัญสำหรับคุณอย่างแรกก็คือการที่คุณได้ดูแลคนรอบข้างนะคะได้ได้ดูแลคนรอบข้าง อืม นะแล้วก็ใบนี้นะคะบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยอยากพักผ่อนบ้างแต่ว่า คุณทำไม่ได้คุณผลัดวันออกไปไม่ได้อืมคุณจำเป็นต้องดูแลคนรอบข้าง สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็จากตัวของคุณเอง นะคะสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยตัวของคุณเองหรือมันจะดีขึ้นได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะอันนี้คือไกด์นำทางชีตมาประมาณนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวเราดูกันต่อนะคะ อืม อ่ะกองต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเงินการงานสุขภาพความรักคนในครอบครัวนะคะใบแรกของคุณนะคะก็จะเป็นเอ่อเด็กถือเอ่อไม้เท้านะคะเด็กถือไม้เท้านะคะแล้วก็เอ่อ The Chariot อืม อันนี้คือ The Tower นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ Temperance ห้าดาบ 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 อัศวินถือถ้วยนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ อืม อันนี้คือสองดาบนะคะ แล้วก็อันนี้คือเจ็ดเหรียญนะคะ อ่ะ โอเค อันนี้คือเรื่องราวทั่วๆไปก่อน นี่น่าขอดูในเรื่องของบริวารญาติพี่น้องก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง บริวารญาติพี่น้องหรืออาจจะหมายถึงเพื่อนๆในที่ทำงานก็ได้นะคะ เอ่อ บริวารระดับล่างของคุณนะคะ ถามถึงว่าเราเนี่ยมีคนไหนบ้างที่พึ่งพาอาศัยเราได้บ้าง อ่า นะคะ หรือว่าเราพึ่งพาเขาได้ไหม มี มีคนที่เราพึ่งพาอาศัยได้นะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นบริวารเป็นเพศชายนะคะ จะเข้ามานะคะ ที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ อ่า มาดีไหม อืม เดี๋ยวนะ มาดีไหม เป็นผู้ชายนะคะ มาดีไหม ก้ำกึ่งอ่ะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่เขาเข้ามาใน ใน ในช่วงเวลานี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือเรื่องทั่วไปก่อน มาดูเรื่องของสุขภาพของคุณและคนในบ้าน สุขภาพของคุณนะ หนึ่ง ระบบสายตาก่อนเลย ระบบสายตานะคะ แล้วก็ เอ่อ แขนข้อศอก อืม หัวเข่า ขา ตรงบริเวณตรงคาง ใต้คาง แล้วก็ริมฝีปากนะคะ อย่างเช่นแบบอาจจะหมายถึงอาการร้อนใน แผลร้อนใน อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสุขภาพของคุณ ถ้าเป็นสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ ดวงไม่ดีทั้งพ่อทั้งแม่เลย แต่ว่าคนที่ต้องระวังที่สุดเป็นหลักเลยอะ คือให้ระวังคุณ คุณแม่ ซึ่งคุณแม่จะมีอาการป่วยบ่อยง่าย ป่วยบ่อยมากกว่าคุณพ่อนะคะ อืม เอ่อ อ่ะ อันนี้คือสุขภาพทั่วไป เดี๋ยวนีน่าขอดูซิ เรื่องงาน มีเกณฑ์เดินทางไกลในเรื่องของคำว่างานนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนแนวไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ พนักงานประจำ หรือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ตาม ถ้าช่วงนี้คุณคิดที่จะเอาเงินไปลงทุนต่อยอดทำอะไรอยู่นะคะ สิ่งที่คุณจะได้คือลงทุนได้ต่อยอดได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย เอ่อ มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่านะ มีโอกาสที่จะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นๆนะคะ ผลิดอกออกผล แต่ว่าถามว่ามัน มันช้าไหม ช้า แต่ว่ามันได้ผลนั่นแหละนะคะ กับ กับการที่คุณได้ลงทุนนะคะ เรามาดูเรื่องของการเงินกันบ้างเนาะ การเงินตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเป็นยังไงบ้าง การเงินเนี่ย มันจะมาจากคำว่าน้ำพักน้ำแรงของคุณ ไม่ใช่โชคลาภ จะมีเกณฑ์เดินทางอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ไปเจรจาตกลงต่อรองอะไรกับใครนะคะ คือเรียกได้ว่าไปแล้วไม่เสียเที่ยว คือได้เงินกลับมาด้วยนะคะ เงินดี เงินดีอยู่นะคะ แต่ให้ระวังว่ามันจะหมดไปเพราะ คนรอบข้างบริวารของตัวเองนะคะ ช่วงกลางเดือน เงินเข้ายากมากๆ เงินจะเข้าน้อยมาก อืม แต่ว่าติดขัดไหม ติดลบไหม ไม่ติดขัด ไม่ติดลบ เพียงแค่รู้สึกว่า มันเงินมันตึงมืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ เงินมันตึงมือนะคะ เอ่อ คนในบ้านคนในครอบครัวจะเข้ามา support คุณ ช่วงปลายเดือน สิ้นเดือน คือกลางเดือนแย่ที่สุด แต่ว่าพอปลายเดือนมาแย่ แต่ก็ไม่เท่ากลางเดือน นะคะ อาจจะเข้าอยู่แต่ว่าเข้าน้อย เงินเข้าน้อยนะคะ แต่ว่ามีเก็บไหม มีเก็บ แต่มันจะมีคนเข้ามาหาคุณนะ อืม มาลักษณะเหมือนกับว่ามาขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษา ขอคำแนะนำ แต่สุดท้ายคือมาเป็นเรื่องเงิน มาเป็นเรื่องเงิน บางคนอาจจะแบบเป็นคนในบ้าน คนในครอบครัว เป็นลูกหลานของตัวเองนะคะ <coughs> อืม อ่ะ อันนี้คือเรื่องของการเงินนะคะ ลองดูซิว่าจะมีโชคลาภไหม อ่ะ ช่วงเดือน มกราคม เดี๋ยวนะ มกราคมมีโชคจากการเสี่ยงดวงไหมนะคะ อืม โชคนะมีเข้ามานะ แต่ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยสนใจโชค เพราะฉะนั้นถ้ามันจะถูกโชคลาภอะ มันถูกแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะแค่นั้นเองนะคะ อาจจะมีอาการไออยู่บ้างนะคะ เพราะว่านีน่าขึ้นเหนือมาในประมาณ ยี่สิบ วันแล้วอะ เออ ปักหลักประมาณ สามสิบ วันหรือเดือนหนึ่งอะ อ่า เรียกว่านะ ปรับร่างกายยังไม่ทัน ก็จะมีอาการแบบ <coughs> ก็คือแบบไม่สบายอะไรประมาณเนี้ย เสียงหายอะไรประมาณนี้นะคะ ขออภัยด้วย อ่ะ มาดูเรื่องงาน งานช่วงต้นเดือนเป็นยังไงบ้างนะคะ งานช่วงต้นเดือน ดูหงุดหงิดกับการกับการทำงานมากๆ เบื่อหน่ายเซ็ง เบื่อหน่ายเซ็งกับงานที่ได้รับมอบหมาย แล้วก็แถมยังมีเพื่อนร่วมงานที่ ไม่ค่อย ไม่ค่อย support ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยช่วยเราอะ โดยเฉพาะถ้าคุณมีเพื่อนร่วมงานเป็นผู้หญิง หรือว่าเป็นเจ้านายผู้หญิง หรือว่าจะเป็นลูกค้าเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย จะมาลักษณะเหมือนแบบ เอ่อ งี่เง่ากับคุณอะ คุณจะรู้สึกแบบเบื่อเอือมระอา เบื่อหน่ายเรื่องงานนะคะ แต่ว่างานยังโอเคไหม ก็คือโอเค แค่รู้สึกว่าเบื่อหน่ายคนคนนี้มากๆ อะไรประมาณนั้น กลางเดือนล่ะ อืม กลางเดือนดี ดีมากนะคะ คือต้นเดือนเนี่ยไม่ค่อยดีหรอก แต่ว่าพอกลางเดือนมาคือชิล สบายๆ มีคนเข้ามา support คอยช่วยนะคะ พอปลายเดือน งานโปรเจกต์ ไม่ว่าจะเป็นงานเก่างานใหม่ก็ตามนะคะ คุณจะได้รับมอบหมายงาน ถูกได้รับมอบหมายจากเจ้านายนะคะ ที่อยู่ เอ่อ ระดับที่สูงกว่าเราอะนะคะ เขาจะมอบหมายให้เรา แต่ว่าถูกกดดันจากเพื่อนร่วมงานไหม จะถูกกดดันหรือแรงกดดันจากเพื่อนร่วมงาน มันจะมีคนหนึ่งพูดจาไม่ค่อยดีกับคุณ อืม มันจะมีคนหนึ่งพูดจาแบบรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยเข้าหูอ่ะ คือเหมือนออกแนวแบบ อิจฉาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อิจฉาอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะ เป็นผู้หญิงอ่ะ อายุวัยประมาณสักแบบอายุเยอะอ่ะ คือ ถ้าเยอะก็จะประมาณสัก สี่สิบห้า อัพขึ้นไปอ่ะ ประมาณเนี้ย คนเนี้ยจะ ดูเหมือนแบบ เหมือน นี่น่ารู้สึกว่าคุณจะจะเอือมระอากับคนนี้อ่ะ มาก มากกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร อาจจะหงุดหงิดหน่อยกับคนคนนี้นะคะ อันนี้คือ เรื่องอะไรนะ เรื่องงานเนาะ อืม อ่ะ ต่อไปมาเป็นเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักก็เป็นคนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ นี่น่าเอาแบบ เน้นๆให้นะ จะ จะไม่ค่อยลงรายละเอียดอะไรแบบ แบบเยอะๆไปเนาะ อ่ะ มาคนโสด มีโอกาสได้สละโสดไหมนะคะ ในเดือนมกราคม คนโสดก็ยังโสดอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามีคนคุยไหม มีคนคุย แต่ว่าคุณ คุณยังไม่เปิดใจรับใครอ่ะ คือ ก็คุยได้คุยเล่นๆ คุยแก้เบื่อแก้เหงาแค่เซ็งแค่นั้นเองนะคะ แต่ไม่เปิดใจใครนะคะ อืม อ่ะ มาดูกันต่อ คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างคุณ ไม่ชัดเจนนี่น่ารู้สึกว่าคุณมีเรื่องปกปิด คนของคุณอยู่ มีเรื่องโกหกคนของคุณอยู่อะ คุณมีเรื่องปกปิดเขาอยู่นะ แต่ดูเหมือนกับว่าเขารอให้คุณพูดอะไรบางอย่างออกมา เพราะเขารู้ความจริงอะไรบางอย่างจากคุณ รู้แล้วแหละว่าคุณโกหก แต่เขาไม่พูด เขาแค่รอคุณพูด เพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่อยากเสียคนนี้ไปที่คน คนที่คุณคุยคุยอยู่ด้วย คุณไม่อยากเสียเขาไป พูดความจริงออกมานะคะ เขารอคุณอยู่นะคะ อันนี้คือเรื่องราวของคนที่สถานะไม่ชัดเจน อ่ะ มาดูกันต่อที่ เอ่อ คนมีคู่กันบ้าง ความรักของคนมีคู่เป็นยังไงบ้าง อืม ดูช่วงนี้คุณดูนิ่งๆ นิ่ง คือหมายความว่าคุณไม่ค่อย หวาน ไม่ค่อยโรแมนติก อืม ส่วนเขาเองก็ดูเหมือนจะอารมณ์ร้อนหงุดหงิด แล้วก็ อืม เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ คือแบบ มัวทำแต่อย่างอื่นอะ คือแบบ ไม่ได้คิดถึงเรื่องเราอะ เออ ไม่ได้คิดแบบจะหวาน จะแบบโรแมนติกอะไรกับเราเลยอะไรประมาณเนี้ย เออ น่ารู้สึกว่า คุณ คุณนิ่งกับความรักกับคนนี้มากๆเลยอะ <coughs> อืม ทำไมอะ นิ่งกับคนเก่า นิ่งกับคู่ชีวิต แต่คุณเปิดใจ ตอนนี้คุณกำลังเปิดใจรอคนใหม่อยู่นะ มันเหมือนว่ามีคนเข้ามาคุยคุณอยู่ตอนเนี้ย แล้วคุณก็รอ รอแบบ รอโทรศัพท์คนนี้ รอสายคนนี้อะไรประมาณเนี้ย แต่คุณกลับนิ่งกับสามีของคุณ คุณกลับนิ่งกับภรรยาของคุณ อืม แสดงว่าความรักความรักของคุณในเดือนเนี้ย เงียบ อืม การที่จะไปด้วยกันน่ะคง คงยาก คุณดูไม่ได้ เขาไม่ได้กระดู ไม่ได้กระตือรือร้น มี action อะไรกับเขาอ่ะ อืม กับคู่ของคุณเลยนะคะ อ่ะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะ นีน่าก็ เอ่อ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ อ่า ต้องขออภัยทุกคนนะที่แบบมาช้ามากๆนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ก็จะแบบรีบเร่งทำคลิปให้แล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย